เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ตรงหน้าจอทุกคนเลยนะครับ และนี่คือเกม Devil May Cry 4 นะครับ กับผมคือนาย Cat Zipper Gamer นั่นเอง เราก็อยู่กับนาย Nero Burn นะครับ Burn CD นั่นเอง ใครเคย burn CD มั่งก็จะรู้นะครับ ไม่เกี่ยวอะไรเลย ทุยโถ
And that's the situation so far.
เอาละอะไรวะ เอา มองไม่ทัน
Credo!
เครโด
You knew it all along!
โอ้ มึงไม่ต้องตะโกน ได้ อ
How dare you raise your voice in the presence of His Holiness?
ยู่กันอยู่แค่เนี้ย ใกล้แค่นี้มึงจะตะโกนกันทำไมวะ
That arrogant kid possesses demonic power!
มึงตะโกนไม่พอนี่มึงจะติดอ่างอีก
Absurd!
Absurd?
โอ้ยฉายนมทำไมเนี่ย
Don't play me a fool!
ไม่เล่น แล้วนะ
Is he not your subordinate?
มันมีพลังมากเลย
He resurrected Yamato!
มัน ซ่อม ดาบยามาโตได้
It's your fault! It's your responsibility!
แปลมั่วนะครับ แปลไม่เป็น
Yes, Your Holiness.
อะไร อ๋อขอโทษครับท่าน
Can you apprehend this boy?
อะไรนะ
If that is your wish. Though who will then trap Dante?
ข้าจะไป
I will find Dante.
จัดการมันเอง ท่านข้าจะเจอ
You can guarantee his capture, then?
ดันเต้ใช่ ป่าวะ
Absolutely.
ไม่ต้องห่วง นะ แล้วก็
It's good to see Your Holiness has recovered.
ทำไมมันต้องฉายภาพบนด้วยวะ ฉายภาพล่างมาก็ได้ ทุยไม่ใช่นะครับ
Is she reliable?
คิดไปลั่น
She once brought us the sword Sparta
ทุยคิดไปนั่นโถย น่า
and hastened the completion of our savior.
ข้าต้องการที่จะตามหาช้างของข้า
But she remains almost a stranger to us all.
ไม่ใช่นะ วะไม่เกี่ยวกันเลยเว้ย นี่มายืนฟัง
Which will only concern us should a situation arise.
แอบฟังไม่ ดีเลยนะ
As for her identity, I have already investigated.
ข้าต้องการที่จะเริ่มอะไรบางอย่าง
Now, Credo,
นะเครโด
find us Nero and Yamato and bring them back to me.
ไป หาเนโรและเอาดาบยามาโตะมา
As you wish, Your Holiness.
ข้าเข้าใจแล้วครับ แล้วก็เดินไป
That menace
กับผมจะ
Nero appears to be quite close to
มีความคิดดีๆนะครับ
Credo's sister, Kyrie.
เนโรมันเป็น
More than once he called out her name.
คนรักของคิรี และเป็นน้องสาวของเครโด เยี่ยมมาก เอาละครับก็ mission ที่7แล้วนะครับ part ที่เท่าไหร่วะ 5 5 ปะมั้ง power up skill มีอะไรบ้าง ก็691 up อะไรมั่ง โอ้อันนี้ไม่เอาเนี่ย อันนี้ อ๋อ ปืนผมอัพเป็นระดับ3แล้วนะครับ ชาร์จเป็นปืนสีแดงแล้ว สีแดง สีแดง สีเขียวอะไรวะ สีเดียวอะไรโอ้ย มึนละ เอาละ item มีอะไรบ้าง อันนี้ก็เพิ่มเวลาในการแปลงร่างนะครับ เอาจัดไปเลย จัดไป2อัน ไป เริ่มกันได้ เอาละ เปิดฉากมาในทุ่ง อะไรวะ ทุ่งหญ้ากว้างนะครับ โอ้โห เต็มเลยเนี่ย ไปทางนี้ เอ้ย เราเห็นนายนะเนี่ย เผยกันอย่างนี้เลย แดง แดง ขอเลดออฟหน่อยนะ เอา ยังไม่ทันเอาเลยเว้ย เสียงมันดังแปลกๆนะเนี่ย ขอ option ปรับเสียงแป๊บนึง โอเคครับ โอเค เสียงน่าจะได้ละ ไป เอาละ เดิน เดิน วิ่งด้วย วิ่ง อุ้ย เอ้ย ข้างล่างมีอะไรอะ มีเสียงเพลงนี้ต้องสู้แล้ว เราคิดถึงพวกนาย เอ้ย มา ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย นั่นแหละ ฉีก นี่ ขอโทษที จับแรงเกินไป โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ ผมขอโทษทีอะ จับแรงเกินไป และเป็นชิ้นๆเลยนาย เราขอโทษนะ แหม คือว่าเราคิดถึงนายมากเลย ใช่ไหมครับ คิดถึงท่านผู้ชมด้วยนะ มา ไปกันเลย เข้าประตูไป มีอะไร cutscene อีก โอ้โห มีอะไรนอกจาก cutscene เฮ้ยเฮ้ย target อยู่ข้างหน้า พุ่งชั่วทะยานเข้าไป go ชิปหายแล้ว จะมารวมร่างอะไรกันตอนนี้วะ คิดว่าเราจะกลัวเหรอ คิดว่าผมจะกลัวเหรอ ไอ้พวกหนอนแมลง แค่ จับแค่นี้ เอ้ยอย่าโอ๊ยไม่ต้อง ถ้าไม่คิดถึงกันก็ไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้แน่แน่ เฮ้รู้นะรู้นะแหม มึงด้วยมึงด้วยอีกตัว ระเบิดตุ้ม เกือบเป็นโกโก้ครัช เกี่ยวอะไรวะ โถ ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ไปไปไปต่อไปต่อ ขึ้นบันได ทิป นั่นแหละนี่ เราก็ต้องเปิดประตูอีกแล้ว อ๋อไม่ใช่เปิดประตูนี่หว่าต้องเปิดเอาเอ้ย โหหายไวจัง สะพานอย่าหายไปไวดิโอเค เข้าประตูไป ไอเนี่ยโอ้โหตรงนี้ ตรงนี้คุ้นๆเนี่ย เอา ไปโอเค จับแล้วดึงครับจับแล้วดึง โอเคอ๋อหมุนไปเรื่อยๆโอ้โหทางเดินอีกแล้ว ไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยเว้ย เอาละเฮ้ยอ๋อนั่นไงนั่นไง มันมาแล้วมานี่มานี่ มานี่ เอาขอจับหน่อยขอ จับหน่อยนะจ๊ะ ทุบขอโทษขอโทษเราขอโทษเอ้ยมานี่ ขอโทษขอโทษนะจ๊ะเราขอจับหน่อยนะ โทษที่จับแรงเกินไปมานี่ อย่าตกอย่าตกโอเคหาย โอเคนะครับ เฮ้ยอย่าหายไปดิ เสียวนะเนี่ย โอเคประตูอยู่ข้างหน้า เราจะพุ่งไปได้ป่าวะเฮ้ยอย่าเลยอย่าเลย คิดแล้ว เสียวไม่เอาดีกว่า โอเคเรารอดีกว่านะครับถ้าพุ่งไปแล้วมันจะไม่คุ้มกันเดี๋ยวตกลงไปแล้วเดี๋ยวกลับขึ้นมาไม่ได้ เร็ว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  ช้าจังวะเร็ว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  โอเค เร็วเร็วดีเนี่ยฟันรอแล้วเนี่ยฟันรอแล้วนะนี่ใช้มือด้วยเฮ้ยอันนั้นสีฟ้าๆเนี่ย เราเก็บไม่ได้นะครับเราต้องไปอัพไอ้ที่กระโดด2ครั้งก่อนมาถึงเก็บได้ ไป ทุ่งหญ้ากว้างอีกแล้วโอ้เฮ้ยเรามีสะพานด้วย เฮ้ยเราไม่ลงสะพานมันไม่ใช่แนวเราเลยไม่ใช่แนวนะเนี่ยเรามาทางนี้กับทางลัด นี่ ขอหน่อยอะ มันไม่ใช่แนวนะครับเราจะไปดีๆไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันไม่รอ เดี๋ยวไม่รอนะครับ ไป มีอะไรกัน มีอะไรไหมเนี่ย อ๋อมีด้วยไวออฟไวออฟนี่คือเอาไว้เพิ่ม การแปลงร่างนะครับเอาไว้เพิ่มได้ เพิ่มหลอดแปลงร่าง อะไรกัน โอ้ยมึงอีกแล้วพงอีกแล้ว เฮ้ยจัดการตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนเดี๋ยวมันไปรวมร่างนะครับแล้วเกิดเป็นโกโก้ครันช์ก็ไม่เกี่ยวอีกแหละ เฮ้ยอย่าไปไกลนะพี่ขอร้อง เฮ้ยไอตัวนั้นไอตัวนั้นมานี่มานี่มานี่ เฮ้ยไอ้ดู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 อย่าอย่าอย่า โอเค เฮ้ยไม่ต้องเข้ามา ระเบิดระเบิดโอเคเป็นโกโก้ครันช์ไม่เกี่ยวอีกแล้วโอ้ย ระเบิด มานี่ไม่ต้องออกห่างเราคิดถึง เอาอยู่ไหนเอาอยู่ไหนโอเคเล็ง เอาอยู่นี่อะแหมอยู่ใกล้ๆเลยนะ ไอ้นี่ด้วยอีกตัวมีอีกอ๋อยังมีอีก อยู่ไหนเอายิงไม่โดนโถไอ้หิน ทำไมเราทำกับเราได้ล่ะฮือ เอาอยู่ไหนอะโอเคอยู่นี่ ดีนะยังไม่ แหม โชคดีเนี่ยที่แม่งยังไม่รวมร่างกัน เดี๋ยวถ้ามันฟิวชั่นกันนี่คือเกิดเป็น โกเทนคูดนะครับไม่เกี่ยวเลยโอ้นั่นมันดราก้อนบอล วิ่งวิ่งโอเค กระโดดอ๋อ ไม่ทัน แหมน่าจะไปแบบหล่อๆหน่อย ไอ้กงจักรสังหารอีกแล้วกงจักรสังหารมาอีกแล้วครับ เอ้ยฟันแค่นี้ทำไมฟันไม่โดนวะไป โอเคอ้าวโอ้ยเฮ้ยเสียงเพลงมาอย่างนี้ได้เหลืองนะครับ สงสัยจะ มีเหลืองแล้ว มีเหลืองแล้วนะครับเล็งเล็งไปโอเค ไม่ตายก็ซ้ำ โอ้ยไม่อยากเสียเวลาเว้ยนี่ เฮ้ยจะฆ่าดีไหมเนี่ย ไม่ต้องฆ่าก็ได้มั้ง เสียเวลาเปล่าๆแหมพูดแล้วก็เอาสักหน่อยแล้วกันว่า วิ่ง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  โอเควิ่งวิ่งอ้าวโถยไม่มันไม่วิ่งมา เกะว่าเจอกระโดดถีบสักหน่อย อยากให้ชิมรสปลาตีนสองข้างของเราดูนะ ถ้างั้นไอประตูนี้ เอาไปแทนนี่อ้าว นั่นแหละ เอาจะกลับไปประตูเดิมแล้ว สะพานอีกแล้วเหรอ โหอ้าวคาซีน แหมโล่งๆอย่างนี้มุมบนอย่างนี้ลิ้นอย่างนี้ตัวอย่างนี้ เต็ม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 เอ้ยอย่าโอ้โห ถ้าจบชีวิตตรงนี้ไม่ต้องเล่นกันแล้วเนี่ย โดดไปโดดไป แหมคนหล่อโดดได้เนี่ยเอ้ยโอ้โหเล่นนี้เลยแหมมาไม่รู้ไม่เสียง อย่านะจ้าอย่าอ๋ออย่าหันกลับอย่าหันกลับไปมองโอเคโอเคหมดแล้วนะไอ้นี่อย่าขวางไอ้นี่ ไอ้ลูกกลมๆอะไรวะ โอเครอดโอ้ นั่นแหละไปไปเลยไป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 แหมเล่นซะ เกือบไม่รอด เอากลับไปอีกแล้วโอ้ยไม่ต้องคิดถึงมันก็ได้นะ ไอพญานาค พญานาคหรือเปล่านี่ไม่เกี่ยวกันไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ นี่อย่า ระเบิดตุ้มนั่นแหละ บีแล้วบีโอเคได้แล้ว ได้อีกอันหนึ่งแล้วไปต่อนะครับ โอ้ยแล้วมา come on ไม่ต้องอย่าไอตัวนี้ จำได้เราจำนายได้ไม่เจอกันแป๊บเดียวดูแข็งแกร่งนะเนี่ย ระเบิด What you say อ๋อมันเรียกว่าระเบิดครับ เอ้ยโอ้โหเต็มเต็มเลยมึงพุ่งอย่างนี้เลยเหรอแหม พุ่งไม่ให้ซุ้มไม่เสียงอ้าวโอ้ไอ้นี่ฟิวชั่นกันแล้วโอ้ยโอ้ย เต็มเต็มเลยไม่น่าเอามันเข้ามาใกล้เลยระเบิดตุ้มนั่นแหละ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอเอ้ยไปไกลๆเลยไปไกลๆอ๋อยาโอ้โหจนได้นะมึง เล่นจนได้นะ นี่จำไปนะ โอเค เย่เลือดเต็มมาซื้อของหน่อย ไอเทม มีอยู่ 6,500 8,000 โอ้ไม่ได้ เราซื้อ ไม่ต้องซื้อหรอก เก็บตังค์ไว้ นะ เรามีที่เพิ่มเลือดอยู่แล้วไป โอ้ประตูปีศาจ ปอนแล้วสินะ ไปเอ้ย คาซิน จุดจุดจุด จะเจอไอตัวเมื่อกี้ใช่ไหม นั่นไง นั่นไงมันมาแล้วโอ้ยมังกร มังกรหรือเปล่าวะโอ้ นั่นมีน้ำด้วยเห็นนะ นั่นนั่นนั่นเกาะได้ไงวะ เนโรนี่เป็นปีศาจที่เก่งกันฮะ เอานั่นทุบทุบทุบชาตินี้คงจะพังแล้วเนาะเอาเกือบโอ้โห นั่นน้ำระวังนะเอาวิ่งงี้เลยโอ้โหมึงไม่ทำนี้ตั้งแต่แรกวะ นั่นโดดข้ามด้วยโอ้โหยิมนาสติกโอ้ไม่ใช่แล้ว นั่น แหม เอายังไงเอาโดน ใครเล่นตลก อะไร อะไรใครพูดอะไร นั่นยิง อ้าวใครร้องอะไร มึงฆ่าลูกกู นั่นลูกมึงเหรอโอ้โหไอตัวที่ฟิวชั่นได้นะลูกมึง
Sorry, but having you around is more than enough.
อ๋อ ขอโทษทีไม่รู้ว่านั่นเป็นลูกมึง
Your insignificant insults have no effect on me!
โหไม่ต้องพูดมากได้ไหมเนี่ย
I will tear your body to shreds!
ตัวอะไรวะ นั่น ไม่ต้องพูดมาก ไม้ฆ่าซะดีๆ เอาเอ้ยอย่าเอาแหมเล่นทีเผลอ มึงเล่นทีเผลอเอาเฮ้ยไม่ทันอะไร แหมหนีเหรอหนีเหรอ เขาไม่ได้เอ้ยหนีเอาโดนเต็ม นี่ระเบิดระเบิดระเบิดไหมล่ะเจ็บไหมล่ะน้อง ระเบิดเจ็บไหมล่ะเอ้ยนี่ขอฟันหน่อยขอฟันหน่อย น่าเอาอีกเอาอีก ขอยิงหน่อย ไอ้นี่จับได้จับได้นั่นแหละรั้วชกรั้วบัวขาวมาเองนั่นแหละลูกมึงไม่เว้นด้วย นี่เฉยๆไว้เฉยๆไว้เฉยๆเอ้ยเอ้ยยาโอ้โหเต็มเลยเห็นไหม ไม่ต้องขำแหม ไม่ต้องขำเลยนะ นี่ ตายซะตาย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 ไม่ตายเอ้ย ไม่โดนไม่ได้แดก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  ไม่ได้แดก ตาย ตายตายขอจับหน่อย นี่ กลางแสก หน้าอกนมเห็นเต็ม นี่ ตายไหม ขอตายไหมตายไหมเอ้ยออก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 เอ้ยโอ้โดนอีกแล้ว เอ้ย อะไร ทนไม่ไหวอะพลังเหรอพลังอะไรแล้ว นี่หลบโอ้ยหลบไม่ได้อะโอ้ย ทำไม กูหลบยากอะไรอย่าง หลบหลบตายตาย เมื่อกี้ท้องฟ้ามืดทำไมมันสว่างแล้ววะ ช่างมันเถอะเรื่องปีกย่อยอ้าวน่ายืนกออกเท่เลย รออยู่รออยู่รู้มึงจะกลับมาฮะจะเข้าประตูใช่ไหม
Don't even think.
ไม่ต้องกลับนี่กูรู้นี่ จับหางไว้จับไว้จับไว้ อะไรไอ้หนูปล่อยกูปล่อยข้า จะกลับประตูเอาบิดโอ้โห บิดอย่างนี้เลยนะ นั่น หนีกลับด้วย เฮ้ยลืมของอะไรไป
You're not gonna put up a decent fight.
เอ้ยเธอลืมของไหมอะ เฮ้
Didn't your mom ever tell you not to litter?
อันนี้เป็นของฝากแล้วกันนะ เราจะรับไปด้วยความเต็มใจนะครับถึงมันจะไม่เต็มใจก็ตามที ถึงมันจะไม่เต็มใจครับแต่เราเต็มใจที่จะเอานะครับ เอามาเปิดนี้ เอาละ ไป ไป พุ่งครับนะ ทำอะไรได้ สามารถเอามาเปิดนี้ครับทำให้มันสลายหายไปได้ โอ้โห สลายหายอย่างนี้เลยเนาะ ก่อนที่จะจบแปลงร่างเข้า What you say ด้วย เออ นั่นแหละ แล้วก็เข้าเท่ๆหน่อย เออ เดี๋ยวไม่รอ ทำเพื่ออะไรวะ ไม่เกี่ยวกันหรอก อยากเท่นะครับ โอเค จบแล้วครับ กับ mission ที่ 7 นะครับ นะ เอา ไปดิ ไป ไป เออ แล้วก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะต่อกันใน part ไหนวะ part เท่าไหร่วะ เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน mission ที่ 8 แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ รับชมกันนะครับ See you again next tomorrow นะครับ สวัสดีครับ